มีคนขอให้เราพิจารณาว่าควรกินซากศพเพื่อความอยู่รอดไหม ไม่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกับวิโชยิเทนะคะกับเกม Kingdoms Reborn นะคะ เกมนี้เป็นเกมที่หนูรู้มาว่าเป็นเกมที่เป็นคนไทยทำเองนะคะทุกคน ซึ่งหนูรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่งมารู้ด้วยว่าเกมนี้เนี่ยมีโหมด multiplayer ด้วยนี้เพิ่งรู้ตอนกดเข้าเกมเลยนะคะ แต่ว่าก็จะเล่นโหมดธรรมดาก่อนละกันนะคะ เกมนี้มีภาษาไทยแน่นอนนะทุกคนค่ะ แบบว่าภาษาไทยแบบดูดีด้วยนะ โอเคไปเริ่มเลยดีกว่า ที่หนูเริ่มเล่นเกมนี้ในตอนนี้เพราะว่ามันมีโหมดใหม่ที่เป็นแบบว่าเรื่องราวแบบว่าหมู่บ้านชาวแบบว่าเอเชียหนูรู้สึกแบบเออมันดูสวยดีนะดัชชี่คืออะไรวะ Emirates Northman Shogun อ๋อนี่ไงเขาเลือกได้ เลือกได้ว่าเราแบบว่าทำหมู่บ้านอะไรนะคะ นี่หนูจะเป็นโชกุนฮ่าฮ่าดูสิว่าจะเป็นอย่างไรอ๋อนี่ไงเมืองโชกุนไอคอนนะคะ นี่จะเป็นน่าจะเป็นแบบว่าแนวตราเมืองปะหรือว่าไงอ่าอุ้ยมีดอกไม้ด้วยมันก็ต้องดอกไม้สิเราเป็นโชกุนต้องเป็นดอกไม้สีนะคะ มีสีด้วย เอาเป็นสีดำขาวละกัน ภาพตัวละคร นี่เป็นไง หนูจะเอาเป็นญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นไงเป็นแบบเจ้าเมืองสาวญี่ปุ่น สุดยอดอุ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ไม่น้องหมาด้วย นี่เฮ้ยนี่คนนี้เท่เอาน้องหมาด้วยว่ะน้องหมาปกครองเมือง เย้ น้องหมาใส่กิโมโนด้วยโอเคเสร็จสิ้นนะคะ เราจะเล่นในโหมดที่แบบพื้นที่ปานกลางปานกลางหมดเลยนะ เพราะว่าหนูเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะคะ เอ ไอ คืออะไรวะระดับความยากปกติอืมโอเค สุ่มรหัสแผนที่คืออะไรวะโอเค เอานี้แล้วกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Kingdoms Reborn ดูสวยมากเลยอะแบบ โอเค เริ่มทำเลยเริ่มต้นนะคะยุคน้ำแข็งอันยาวนานทำให้อารยธรรมของมนุษยชาติล่มสลาย มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ที่จะแข็งแกร่งพอที่จะทนต่อความหนาวเย็นและโรคระบาดได้หลายศตวรรษผ่านไปนับตั้งแต่ความหนาวเหน็บปกคลุมผืนโลกเมื่อน้ำแข็งได้ละลายมนุษยชาติก็กลับมามีความหวังอีกครั้ง ความหวังอยู่ที่พวกเราแล้ว ผู้รอดชีวิตที่จะต้องสร้างอารยธรรมใหม่ ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ชัยโยในการเริ่มต้นใหม่ไปเลยชัยโยชัยโยสามารถใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะคะ เลื่อนเมาส์เพื่อซูม คิว อี เพื่อหมุน โอเค เริ่มทำเลเริ่มต้นนะคะ อ๋อ ดูซิอันนี้คือโลกของเราหลังหิมะปกคลุมนะคะ มีตรงไหนบ้างเฮ้ย อันนี้คืออะไร ที่มันให้เลือก เอ ไอ นั่นคือหมายว่าถ้ามี เอ ไอ ประมาณนี้จะมีเมืองประมาณนี้หรอ นี่ไงมี เอ ไอ สามใช่ปะก็จะมีเมืองอะไรเดี๋ยวซาน่าฮัสเทน แล้วก็ลูเวนนะคะ โอเค เราเป็นเมืองใหม่เอาเขาจะมีบอกว่ามีแหล่งถ่านหิน อันนี้ฟาร์มกัญชา <laughs> นะคะ อันนี้มีแร่เหล็ก อันนี้มีอะไร ฟาร์มโกโก้ อ๋อเขาจะมีบอกว่าไหนมันมันจะได้ทรัพยากรอะไรบ้างนะคะ อันนี้อะไรอ่ะวิซูมได้ แหล่งอัญมณี เอ้ยอย่างนี้ก็รวยดิ เมืองเราก็รวยแล้วดิอย่างเงี้ย ถ้ามีอัญมณี เฮ้ยเมืองนี้ดูดีนะคะ มีติดทั้งภูเขาแล้วก็มีติดแม่น้ำด้วยนะคะ เอออันนี้ดูดีนะ ปักหมุดไว้ก่อน โอเคหนูจะเลือกอันนี้นะคะ เพราะว่าหนูไปดูหลายอันแล้วเนี่ยมันมีความยากความง่ายต่างกัน หนูจะเลือกอทำเลเริ่มต้นเป็นที่นี่นะคะ เป็นป่าเขตอบอุ่น ป่าใบกว้างที่เงียบสงบมีอุณหภูมิปานกลางนะคะแบบว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ สามารถแบบว่าปลูกดอกไม้ฟาร์มทิวลิปได้นะ โอเค เลือกที่นี่เลยตือดึง ส้มอาหารยืนยันทรัพยากรเริ่มต้น อ่า ใช้เงินเหรอ ไม้ยาเครื่องมือหิน ก่อสร้างให้ตามนี้แหละ town hall โอ้ไม่ town hall มันใหญ่จัง town hall ควรแบบว่าจะอยู่แถวๆนี้ ข้างหลังเป็นภูเขานะคะ กด R เพื่อหมุน หันหน้าไปทางทะเลดีกว่า นี่ไง สวย จุ่มเลือกการเริ่มต้นนะคะ ศูนย์เพาะข้าวอนุญาตให้ปลูกฟาร์มข้าวในรัศมีได้ ถ้าเรือพาณิชย์การลงทุนเอ่อรับรายได้บวกหนึ่งทอง ทุกทุกยี่สิบทองที่เรามี เราเพาะข้าวกันก่อนดีกว่านะหนูว่า โบนัส biome คืออะไรวะ ปรับปรุงการทำฟาร์ม อ๋อประมาณว่า buff ปรับปรุงผลิตฐานแล้วก็ต้องทำฟาร์มสิปลดล็อกสะพาน โอเค คุณได้รับศูนย์เพาะพันธุ์ทิวลิปจากการสำรวจจังหวัด ต้องการคำแนะนำไหม ได้ได้แนะนำนิดนึง สร้างผู้ผลิตอาหารงั้นเด้ออุ้ยฝนตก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 อ้าวเดี๋ยวทำไมบันไดมันหันมาทางนี้อ่ะ เดี๋ยวตอนแรกหนูจะให้หันไปทางทะเลไม่เหรอ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เหมือนคนเขาไม่มีบ้านนะคะ โอเค ศูนย์เพาะข้าว อันนี้อะไร โรงเก็บผลไม้ ซื้อโรงเตี๊ยม โอเค Yoshitake นะคะ เดี๋ยว อ๋อ ตกตกใจนึกว่าไฟไหม้ไม่ใช่นะ เราต้องสร้างบ้านก่อนปะนี่ไงเขาไม่มีบ้านกัน เราสร้างบ้านก่อนนะคะ อ่า บ้านตรงนี้หลังหนึ่งแล้วกันเอาไหม ตรงนี้ดีกว่าทำไมมันใช้พื้นที่เยอะจังเลยอ่ะ นี่ บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ชึบเนี่ยแล้วให้มันดูเป็นแบบว่ามีระเบียบนิดนึง ชึบ อ่า โรงเก็บผลไม้นะคะ นี่เขาจะบอกด้วยว่าจะเก็บตรงไหนนะ ต้องไปอยู่ในพื้นพื้นที่ที่มันเก็บได้ง่าย ๆ อ่าแถวนี้ เริ่มผลิตอาหาร อะไรเอ่ย อ๋อ สร้างสะพานนำให้ประชาชนข้ามแม่น้ำได้ จะข้ามไปไหนอะลานเก็บของ ศูนย์เพาะพันธุ์ทิวลิปคืออะไรอะลองดูก่อน ชึบฟาร์มเห็ดนะคะนี่เริ่มสร้างบ้านกันแล้ว อันนี้เป็นเหมือนกับ up skill นะ นี่บ้านเสร็จแล้วนะคะชึบอันนี้สร้างไม่ได้ไม่มีไม้อ่าต้นไม้เก็บต้นไม้ใช่ไหมลงป่าไม้ปลูกต้นไม้ภายในอาณาเขตโอเคปลูกตัดต้นไม้นะคะเพราะว่าตอนนี้คือแบบไม่มีไม้แล้วไม้หมดชึบตรงนี้เลยอันนี้คือตัวอะไรอะหมูเหรอเฮ้ยมีตัว มีตัวขึ้นมันหัวด้วยอันนี้หินหมดเอาทำไงอะต้นไม้ตรงนี้หน่อย โอเคในนี้เราเหมือนกับเป็นการลากแล้วก็บอกให้เขาไปตัดต้นไม้ตรงนี้นะยึดครองดินแดนว่ะขยายอาณาเขตของคุณโดยยึดครองดินแดนเพิ่มยึดครองดินแดนด้วยการคลิกที่จังหวัดใดก็ได้ที่อยู่ติดชายแดนของคุณอันนี้เหรอกดยึดครองใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด โอ้โหช่องน้ำเค็มคืออะไรวะอ๋อมันมีไอ้นี่เดี๋ยวนะอันนี้น่าสนใจกว่าปะโอ้ยเดี๋ยวนะมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยเป็นชนเผ่าเฮ้ยนี่เราใกล้เขาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยต้นส้มอันนี้ก็อันนี้ก็คนปะเฮ้ยนี่ไงมีเผ่าด้วยอ้าวแต่ไปยึดครองเขาเขามีเผ่าเป็นของเขาเองโอเคดูดีนะไอ้นี่มันหมุนได้ปะไม่น่าหมุนได้แล้วอะเซ็งโอเคตัดไม้แล้วนะคะตัดตรงนี้อีกให้หมดเอาไปสร้างสร้างเมืองก่อนมันจะมีปลูกต้นไม้ได้ปะอันนี้เมนู overlay หมูป่า นี่ไงเราจะสร้างได้แล้วนะคะโอ้นี่เราออกไปเก็บตรงนี้ไม่ได้หรอ หรือว่าเก็บอยู่ศูนย์เพาะข้าวอ่าฟาร์มสุกรเหมืองหินฟาร์มสุกรไหมโรงเผาถ่านโรงล่าสัตว์โรงล่าสัตว์เอ้ยโรงล่าสัตว์ก็สำคัญนะปึ๊บ เอ สร้างโรงล่าสัตว์นะคะคุณได้รับเมล็ดกระหล่ำปลีอันนี้เพาะพันธุ์ทิวลิปอนุญาตให้ปลูกทิวลิปในรัศมีได้อ๋อ แล้วเราตรงไหนนะ มีคนยังไม่มีบ้านอยู่สร้างบ้านก่อน ฟาร์มสุกโอ้โหเดี๋ยวต้องใช้โอ้โหเดี๋ยวดูใช้ที่ดิเยอะไปไหมเนี่ย เราต้องขยายไปทางนี้จริงๆแหละนะว่าเมล็ดกระหล่ำปลี อ่ะมีฟาร์มและเราทำฟาร์มเลยนะคะอย่างแรกเราก็ทำฟาร์มดอกทิวลิปก่อนละกันนะในเมื่อมันเป็นทรัพยากรที่เรามีอยู่ที่นี่อันนี้คือเหลืองๆนี่คือดอกทิวลิปหมดเลยเนี่ยโหโคตรเยอะเรือการค้าเร่ร่อนมาแล้วพวกเขาต้องการซื้อสินค้าไหนดูซิมีอะไรบ้างเครื่องมือหินยายาเรามีแล้วนะคะหินถ่านหินเราไม่มีหินเรามีอยู่อุ้ยราคามันก็ขึ้นลงลงด้วยนะดูดินั่นจะเป็นราคาโลกได้การ์ดมาแล้วถ้าเรือประมงเอาเลยเราเก็บเงินไว้ซื้อไอ้นี่ดีกว่าว่ะหนูว่าเก็บเงินไว้ซื้อเนี่ยพันหนึ่งอ่ะเออนิดนึงนิดนึงอันนี้ถ้าเรือต้องติดน้ำไม้หมดไม้ไม่มีไปตัดไม้ ตรงนี้นะครับโหแต่ว่าไปทรัพยากรเราก็น้อยเหมือนกันเนี่ยไม้หมดเดี๋ยวอาหารหมดเฮ้ยเดี๋ยวนี่หน้าหนาวเหรอต้นฤดูหนาวปีแรกจะรอดไหมเนี่ยอาหารก็ไม่มีโหแย่ละชิบชิบไก่เดี๋ยวเมืองแรกของฉันไม้ก็ไม่มีเหลือข้าวก็ไม่มีเหลือเวลาหนูสร้างเมืองแบบเมืองใหม่ๆเกมเพิ่งเล่นอะไรเงี้ยมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแบบว่า <laughs> เมืองล่มทุกทีโอ้ยจะหนาวตายอยู่แล้วโอ้ยหิวก็หิวจะหนาวตายนะคนนี้นะคะชื่อไดแอนเรามาดูแบบว่าสำรวจครัวเรือนกันหน่อยนะคะอ่าผู้เล่น Yoshitake <laughs> อาหาร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะความสุข เจ็ดสิบเก้า อ๋อสินค้ามีค่านี่ไม่ค่อยมีเลยนะอืมคนนี้หิวข้าวนะคะอ่าอาหารหูเยอะยี่สิบสองกำลังจะอดตายคนนี้หนาวเยือกเย็นเออกำลังจะหนาวตายกวางตัวนี้นะคะโอ้โหทำไมกวางมันอาหารสมบูรณ์จังวะเฮ้ยทุกคน ทุกคนกำลังจะหนาวตายไม่นะฉันเป็นเจ้าเมืองช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยเหรอ เชื้อเพลิงในคลังใกล้หมดตอนนี้ทุกคนอยู่ในภาวะที่ใกล้จะตาย นั้นหมดแล้วแต่ว่าตอนแรกๆที่เราเริ่มเมืองมาก็มันยังไม่มีฟาร์มให้เราเนี่ยเอออาหารก็มีน้อย เฮ้ยวิกฤตเริ่มต้นขึ้นคุณต้องเอาตัวรอดจากวิกฤตครั้งนี้และนำพาเมืองของคุณให้กลับมาสู่เส้นทางปกติวิกฤตเช่นนี้จะทดสอบทักษะของคุณในฐานะผู้นำในช่วงวิกฤต ในช่วงวิกฤตทักษะผู้นำจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นคูณสองและ เอช พี ฟื้นตัวเพิ่มขึ้นคูณสองเราต้องรอด ผู้คนกำลังตายจำนวนมากมีคนขอให้เราพิจารณาว่าควรกินซากศพเพื่อความอยู่รอดไหม What the hell จะอนุญาตให้พลเมืองกินศพไหมมาเล่หนาวตายคิสหนาวตายเชื้อเพลิงในพังใกล้หมดอาหารในคลังใกล้หมดเนเนียลหนาวตายเฮ้อไม่ไม่กิน ไม่ สรุปในปีแรกนะคะความอดอยากความหนาวเย็นนะรายได้ยี่สิบสี่ทอง เออจำนวนคนงานของคุณตอนนี้เหลือศูนย์ที่เมืองชิราเกตทาวน์พลเมืองทุกคนทำงานอยู่ไม่เหลือคนว่างให้ยกและเก็บทรัพยากรแบบเต็มเวลานี่อาจจะทำให้เกิดปัญหาผลิตช้าลงหรือทรัพยากรไม่ถูกเคลื่อนย้ายถ้าต้องการเพิ่มจำนวนคนงานให้ลดคนทำงานในอาคารเออคนเหลืออยู่สี่คนค่ะตอนนี้และกำลังจะตายลงไปเรื่อยๆเออ เชอริลเชอริลเอเจล่าทุกคนอันนี้คือเมืองแรกแล้วคนเราใจเย็นนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าเป็นเมืองสองเมืองสามเนี่ยหนูว่าทำได้ดีกว่านี้ไหมนะคะมาดูกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะย้ำพูดย้ำทำนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ